น้ำมันร้อนแล้วค่ะทุกคน misoya จะใส่มะเขือยาวลงไปก่อน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ตามลงไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน มะเขือยาวชุบไข่ทอดค่ะทุกคน ไข่ฟูเต็มกระทะเลย น่าทานมากเลยค่ะทุกคน เราจะกลับด้านนะคะทุกคน ว้าว โอ้ เหลืองน่ารับประทานมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ มะเขือยาวชุบไข่ทอดของ miso โอ้ มีชิ้นหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ มะเขือยาวทอดไข่ ใส่จานค่ะทุกคน นี่ค่ะ มะเขือยาวชุบไข่ทอดของ miso ค่ะ สุดยอดไหมคะ